Yaya' style วันนี้จะพาทุกคนไปชมวิวติด top 3 ของญี่ปุ่น Amanohashidate มาสัมผัสการนั่งเคเบิลคาร์แบบห้อยขากันนะคะ ตอนนี้ก็ยืนรอต่อแถวนะคะ เย้เย้ใกล้ได้ขึ้นแล้วค่ะ ตอนนั่งก็จะรู้สึกลุ้นๆหน่อยนะคะ กลัวของตกของหล่น แต่เขาก็มีตะแกรงข้างล่างใช่ไหมคะ แต่พอเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นก็แอบเสียวๆนิดนึง แต่คือชิลมากค่ะทุกคน คือแบบว่าลมเย็นๆ ชิลๆ นั่งห้อยขาเตะขา ก็สนุกเพลินๆดีนะคะ ก็นั่งชิลๆเพลินๆถ่ายรูปเล่นไปนะคะ สักประมาณ 10 กว่านาทีนะคะ เราก็จะมาถึงด้านบนกันแล้วค่ะ ขึ้นมาถึงด้านบนก็ตรงไปจุดชมวิวก่อนเลยนะคะทุกคน มันคือแบบ ว้าว แบบสวยมาก ของจริงคือสวยกว่าในคลิปนะคะ ต้องมาดูด้วยตาเนื้อตัวเองให้ได้นะคะทุกคน แบบ ดี ดีค่ะ เห็นสันทรายสวยๆนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ไม่ได้มีแค่จุดชมวิว ก็จะมีชิงช้าสวรรค์สีสันสดใสสวยงามแบบนี้นะ แล้วก็มีม้าหมุน มีของเล่นนะคะ ให้ได้ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆกันนะ เด็กๆก็น่าจะสนุก ผู้ใหญ่ก็น่าจะชอบนะคะ อีกหนึ่ง Highlight ของที่นี่นะคะ ก็คือการก้มชมวิวลอดหว่างขานะคะ ก็จะเห็นเป็นรูปมังกรนะ เป็นความเชื่อว่าเป็นมังกรสู่สวรรค์นะคะ นั่งกระเช้าขาลงก็ได้เก็บวิวสวยๆมาฝากกันอีกรอบนึงนะคะ มีใครอยากไปแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากไปกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Siamity Travel ยินดีให้บริการค่ะ